สวัสดีตอนเช้าครับทุกคน ตอนนี้ก็มาถึงบ้าน AB ขอนแก่นแล้วนะครับ ตอนเย็นหมอลำใจเกินร้อยทำการแสดงอยู่ที่วัดนิคมนารายณ์นะครับ อำเภอชัยบาดาล จังหวัดลพบุรีนะครับ แต่ว่าบอสก็พามาพักที่ขอนแก่นก่อนนะครับ พู้นแหละตื่นขึ้นบ่ายๆ ก็จั่งออกเดินทางนะครับพี่น้อง ผู้ใดอยู่ใกล้นะครับ อย่าลืมไปเที่ยวงานลอยกระทงนะครับ วัดนี้หลวงปู่ใจดีมาก แล้วก็อาจจะบอกว่าไฟประดับวัดก็สวยงามมากนะครับ เพราะว่าพระอาจารย์แบบเป็นผู้ พี่บอยว่าพระอาจารย์เป็นผู้ที่คิดริเริ่มนะครับ เอกอาจมาเอาของ พระอาจารย์เป็นผู้ที่เพิ่นคิดริเริ่มนะครับ คิดค้นไฟประดับนะครับ ตกแต่งงานต่างๆ นะครับ วันนี้วัดที่จะแสดงตอนเย็นนี้คือสิบอกได้ว่า ไฟประดับงามแฮงพี่น้อง <laughs> อาจสีเลยแหละ อาจง่วง ไฟประดับงามแฮงพี่น้อง ไผอยู่ใกล้นะครับ อย่าลืมไปให้กำลังใจหมอลำใจเกินร้อยเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เราไปลอยกระทงด้วยกันนะครับ ตอนเย็นนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับทุกคน ฝากกดติดตามเพจอาร์ตธนกรหมอลำใจเกินร้อย แล้วก็ช่อง YouTube อาร์ตธนกรหมอลำใจเกินร้อยด้วยนะครับ พี่น้อง ไปแล้วนะครับ หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะครับ บรรยากาศหน้าบ้านนะครับ นี่มื้อนี้อาจสิครึ้มจักหน่อย ในรถมันมืด แต่จริงๆ แล้วทางนอกบ่มืดเด้ บรรยากาศดีมาก เห็นไหม แสงตะเว็นจ้า น้องยืนกลั้นน้ำตาหลบเงา แต่มื้อนี้อากาศครึ้มจักหน่อย แต่มันก็เป็นปกติของช่วงอิหยังก็ล่ะ ช่วงลอยกระทงนะครับ มันสิมักมีฝน เห็นไหม บรรยากาศดีมากเลยนะครับ สูดอากาศบริสุทธิ์ตอนเช้านะครับ บ้านก็สวยด้วย อบอุ่นด้วยนะครับ บ้านน่าอยู่ บ้าน AB ขอนแก่น เอาละพี่น้อง แม่นมสิขออนุญาตลาคลิปไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับ เจอกันตอนเย็นที่วัดนิคมนารายณ์นะครับ อำเภอชัยบาดาล จังหวัดลพบุรีนะครับทุกคน พบกับหมอลำใจเกินร้อยเต็มวงแน่นอน ส่วนหนุ่มอาร์ตขออนุญาตไปนอนก่อนนะครับ ไปแล้ว ฝันดีนะครับ